ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปกันฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลง mod ภาษาไทยเกม Jurassic World Evolution ภาค 2 กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะที่แชร์ลิงก์นี้มาให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ผมได้ขออนุญาตนะครับ เจ้าของช่อง YouTube ช่องนี้แล้วนะครับ ว่าขออนุญาตแชร์ลิงก์ mod นะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ mod ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตัว mod นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ไม่รวม DLC นะ เป็น mod ของทางเพจแปลเกมภาษาไทย V1 นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทางเพจแปลเกมภาษาไทย V1 นะครับ ที่ได้ทำ mod ดีๆแบบนี้นะครับ มาให้เราใช้กันนะ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับ เหมือนว่าจะมีการสอนวิธีการปลดล็อกทุกอย่าง 100% ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการนะ เพื่อนๆสามารถมากดติดตามช่องนี้ แล้วก็กดดูวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะ กดลิงก์ด้านล่างแล้ว เพื่อนๆก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะโอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ ให้ทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ เพื่อง่ายในการลง mod นะ หลังจากที่เรานะครับทำการแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราก็จะได้2โฟลเดอร์นี้มานะ เราจะใช้แค่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ Content 0 นะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะ เปิดโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ มาที่ Epic Games นะครับ แล้วก็มาที่เกมของเรานะ กด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดการ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เปิดตำแหน่งที่ติดตั้งนะต่อไปนะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ Win 64 นะ แล้วก็ OVL Data นะครับ ต่อไปก็มาที่โฟลเดอร์ mod ของเรานะครับ ให้ทำการคัดลอกนะครับ Content 0 นะ แล้วก็นำมาวางไว้ที่โฟลเดอร์ของตัวเกมได้เลยนะครับ แทนที่แฟ้มที่อยู่ปลายทางเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่ลงไปแล้วมันไม่ติดครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำให้ออกจากเกมก่อนนะครับแล้วก็มาทำซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มันไม่ติดครั้งแรกผมเลยทำซ้ำอีกครั้งนะครับมันถึงจะติดนะเผื่อใครเจอเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะ โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับเมนูของเราก็จะเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมมาเปิดคำบรรยายนะครับตรงนี้นะ กดที่ตั้งค่าเกมนะครับแล้วก็มาที่การเข้าถึงนะครับ แล้วก็มาเปิดคำบรรยายตรงนี้นะอย่าลืมมาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มเกมให้ดูนะครับ
Jurassic World. This is where our story begins. A scientific breakthrough without any consideration of the consequences. So nature did what it does and unleashed chaos. This time we were deeper into the illusion of control, and the chaos brought something much worse. And for a moment, we remembered how precious life is. But time has a funny way of softening our memory of what it's like to lose control. And ambition. Ambition is a persistent thing.
Okay, I guess an introduction is in order. I'm Cabot Finch, Assistant Director of the U.S. Department of Fish and Wildlife. I know it sounds important, because it is, <laughs> but let's not get bogged down in labels and titles
โอเคนะครับ เอาเป็นว่าการลง mod ในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณครับ
And organizational flowcharts. I'll make this easy. You work for me. See, nothing to it. <laughs> You'll be working with the experts. This is Claire Dearing and Owen Grady.
And yes, we have first-hand experience with the dinosaur.